เอกสมหมายเกาตีราผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ร่วมพิธีอำลากองทัพเรือเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการณท่าเรือแหลมเทียนการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกและพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศเข้าร่วมพิธีอำลาไปพร้อมกันก่อนที่ทั้งหมดจะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้ สำหรับสถานที่ที่ใช้ในพิธีวันนี้คือเรือหลวงนราธิวาสที่จอดเทียบท่าณท่าเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งเมื่อผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางมาถึงได้ขึ้นแท่นรับการเคารพและเรือหลวงปิ่นเกล้าได้ยิงสลุดเพื่อเป็นเกียรติจำนวนสิบเก้านัดจากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงจากเรือหลวงนราธิวาสไปยังเรือตรวจการหนึ่งหนึ่งสองเพื่อตรวจพลสวนสนามโดยมีการจัดกำลังพลจำนวนหนึ่งกรมผสมประกอบด้วยกำลังพลจากกองเรือยุทธการพร้อมกำลังทางเรือที่รับการตรวจพลประกอบด้วยเรือหลวงมกุฎราชกุมารเรือหลวงตากสินเรือหลวงนราธิวาสเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงสุโขทัยเรือหลวงปิ่นเกล้าและเรือหลวงคีรีรัตน์รวมถึงอากาศยานประกอบด้วยเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำหนึ่งลำเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงและกู้ภัยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเครื่องบินลาดตระเวนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทางบกหนึ่งกรมผสมประกอบด้วยกำลังพลจากกองเรือยุทธการหนึ่งกองร้อยกำลังพลจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินหนึ่งกองร้อยพร้อมยุทโธปกรณ์ทั้งนี้พลเอกสมหมายได้กล่าวโอวาทอำลาด้วยว่าพิธีตรวจพลทางเรือในวันนี้ถือเป็นการแสดงความรักและความสามัคคีโดยไม่มีการแบ่งแยกหมู่คณะ
พิธีวันนี้เป็นการแสดงถึงความรักความสามัคคี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยไม่มีการแบ่งแยกหมู่คณะ ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาทุกระดับ ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา ความสำคัญทั้งปวงอยู่ที่ความสามัคคี ซึ่งจะช่วยให้สังคมและประเทศชาติดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงถาวร และเป็นสิ่งเดียวที่สามารถเอาชนะศัตรูหรือผู้รุกรานได้อย่างเด็ดขาด จะไม่มีผู้ใดสามารถเข้ามาทำลายหรือรุกรานประเทศไทย อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราได้อย่างแน่นอน
สำหรับพลเอกสมหมายเกาตีระนั้นเกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่
เป็นตัวแทนกำลังพลของกองทัพเรือ
โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม และจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบห้า
อาราธนาคุณพระศรีรัตเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาล
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ยี่สิบหก
แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ด้วยผลคะแนนลำดับที่
และ
ห้า ของรุ่นส่วนตำแหน่งสำคัญของพลเอกสมหมายนั้นเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของกองทัพไทยในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปิยพัฒน์ เรืองอาสาถ่ายภาพ วิลาสินีสงบวาจาทีมข่าวการเมืองความมั่นคง รายงาน
เดี๋ยวช่วงนี้พัก